90'Sxตลาดไอคิวพบคลีนิคอู่ช่างตั้ว ยัดมาไม่ผ่านกำแพงครับพฤษภาว่าไง พฤษภาดูแกกล้านะครับดูแกกล้าคืนหลังให้มาที่เอกสิทธิ์ พฤษภาบังเดี๋ยวครับพฤษภาเอาให้มาสวยครับวชิรบุญแสงจัดเลยลูกนี้อุ้ย ปัดได้นะครับโอ้โหถ้าไปปัดเสียบสามเหลี่ยม ยกครับ ติดบัญชา วัชรินทร์บุญแสงโอ้ยลูกนี้ครับกฤษณะสกัดไว้ได้ ดูครับวัชรินทร์ อ้าวโดนดักได้ไปอีกแล้วครับถ้าหลุดให้มาทางด้านซ้ายเจ้าตึงว่าอย่างไรตึงวรวิทย์เคาะมาลูกนี้ไม่ผ่าน อยู่ที่เอกสิทธิ์โดนแย่บอลอยู่ที่วรวิทย์ไอ้มาที่นี่ครับสองคนนี้เข้าขากันดีเหลือเกินยังไงจริงเลยกด เอกสิทธิ์โยกครับออกมาที่ ชนวี โดนแย่ทิ้งครับ ชนวิทย์ เอาละครับปานศักดิ์แปรลูกนี้โอ้ย ชนเสาครับโอ้โห แล้วจัดอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห พัดเพชรสุริยา
จับอีกที
เรียบร้อยครับโอ้โห พัดเพชรสุริยา โอ้โหฝั่งซ้ายทีฝั่งขวาทีครับปืนใหญ่ครับสองกระบอกทำงานติดกันเลยผลิตผลจากปีศาจ99ครับออกมาที่ติดรวิทย์ เดี๋ยวติดสับขวาลูกนี้โอ้โห ยัดมาอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ย ปานศักดิ์ วัชรินทร์ ยัดขวามา ปั่นโค้ง โอ้พลิกสวยครับวัชรินทร์บุญแสงสับซ้ายอย่างอยู่ดิจิตอล ยัดมาที่อเล็กซานโดซานโตส เอกสิทธิ์ ชนวี ซ้ายยังครับ เอกสิทธิ์ปานศักดิ์มาแล้ว โอ้ยลูกนี้ติดขาสาพรครับโอ้โห แล้วเอกสิทธิ์ยังไงครับปั่นลูกนี้ออกมาให้ ลูกนี้ <laughs> เห็นเรา สนามไปแล้วครับปานศักดิ์โอ้ขวาพีจี ขวาพีจี ไม่ได้ อย่าลงไปเลยเก็บสักขาด้วยดีกว่า ปั่นยังไง และสัญญาณนกหวีดมาครับ ผู้ฝ่ายยัดมาอ้าวแล้วครับลูกนี้โอ้โหชิปติแล้วก็ โอ้ย ไม่เต็มเท้า เอกสิทธิ์ ผานศักดิ์ เข้าครับอาแล้วครับบอลอยู่ที่วรวิทย์จะถึงมาแล้วจริงเลยหูย เอกสิทธิ์ไปพฤษภามาแล้ว เอกสิทธิ์ยังไปต่อได้เอกสิทธิ์ล็อกลูกนี้ชนวี เอกสิทธิ์ไขว้ลูกนี้ไม่มีใครอาแล้วครับจะถึงโยก บอลออกมา ยอด ลูกนี้ ฝาครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับบอลก็หนักผู้เล่นอย่างวัชรินทร์ก็เป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมครับเพราะสุธาพรเนี่ยเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วในจังหวะแบบนี้ครับ ก็เลยมีอาการเล็กน้อย เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจ พูดถูกพูดอีกก็ถูกอีกถ้าเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจกฤษณะยอด ด้วยความใหญ่ยกไม่ถึงครับลูกพฤษภากระโดดมา ยากหน่อยแต่ยังไงลูกนี้เข้ามือ สิทธิ์ดิจิตอลจริงครับดูครับพลิกไปแล้วครับไปแล้วครับมาที่คุณแสงให้มาชนวีแปดเอ้ย ไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โห ออกมาที่ชนวี ชนวีเคาะมาลูกนี้อาแล้วครับเทิดเกียรติแล้วเทิดเกียรติปุดเติมลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้โหเป็นที่สองมาเลยครับ โอ้ต้องเข็นเทิดเกียรติลงมาทำครับถ้าด้านนี้ อยากมีแต้มปันไม่มีอะไร โอ้โหธีรพงษ์เก็บได้ครับ ปั่นมาแล้วสุธาพรเชียร์วรวิทย์ล็อกหนึ่งวรวิทย์สับเลย เทิดเกียรติ ปานศักดิ์ยัดแล้ว เรียบร้อยครับเป็นสามมาครับโอ้โห คอมเมนต์จากดูโฮนะครับบอกวัชรินไปปิดคอมด้วยนะครับไปแบบไม่สนใจอะไรเลยกรุณาปิดคอมด้วย <laughs> วัชริน ขวาเป็นสุริยา ขวาปานศักดิ์ ยัดลูกนี้ติดอยู่ที่ ยัดขวาเฮ้ยโอ้โห มันจ่ายบอลไอ้โป้งเลยไอ้เหี้ยไอ้แมวบอลเลย <laughs> ได้ไหมสักลูกเฮ้ยอ้าวเว้ยโอ้โห ไล่มา1-3ครับโอ้โห ลูกนี้เขาทำสวยครับโอ้โหกฤษณะจ่ายดอกนี้จะกับไอเดียปิโล ปาสักอูอาแล้วครับติดเครื่องแล้วขวาพีจี ไปแล้วครับ ขอมาอเล็กซานโดเทิดเกียรติแปรลูกนี้ยังอยู่อ้าวโตไหมโตไหมโตแล้ว พุทธภา แล้วอาครับเข้าทางดับตั้มธีรพงศ์ หูกล้วยไทยโยกสวยอาแล้วครับดับตั้มมาแล้วมองข้างหน้าไม่งูโอ้โห ยก ธีรวิทย์ ดูครับ โอ้ไล่เต็มที่นะ แล้วอุ้ยแม่นด้วย โชดวี โชดวี โอ้ มีสัญญาณครับลูกนี้ครับโอ้โหดูหน่อยครับ ผู้สินว่าไม่ต้องแล้วครับไม่ต้อง <laughs> กลัวกรรมการไปเป่า เรียบร้อยครับ ครับลุยกันต่อ แล้วนั่นแหละครับนกหวีดยาวมาครับนาทีท้ายพอดีครับเป็นทางด้านกิติอูชังตัวครับโอ้โหกว่าจะได้3แต้มครับ